สวัสดีครับ ผมนายสุชาครีย์ เพ็ชรอินทร์ นักศึกษาคณะวิศวกรรมไฟฟ้า สาขาอิเล็กทรอนิกส์ ระดับชั้น ปวส 2 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาภาคพายัพเชียงใหม่ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานเครื่องเรียกบัตรคิวในรายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ครับ ในส่วนของการทำงานนะครับ ประกอบไปด้วยช่องให้บริการนะครับ สูงสุดที่ 9 ช่องนะครับ แล้วก็หมายเลขที่ให้บริการนะครับ สูงสุดที่ 999 หมายเลขครับ ส่วนด้านข้างนะครับ จะเป็นช่องสำหรับต่อใช้งานไปยังโต๊ะต่างๆนะครับ ทั้งหมด 9 โต๊ะนะครับ 1 ถึง 9 เลยนะครับ แล้วก็ช่องเสียบเสียงนะครับ เป็นแบบโมโนครับ ไฟแล้วก็สวิตช์รีเซ็ตที่ติดอยู่กับตัวเครื่องครับ ส่วนของการต่อใช้งานครับ แล้วก็จะเสียบไฟเข้าไปเลยนะครับ สวิตช์นะครับ เราจะสมมุติว่ามีครบ 9 ช่องครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการย้ายช่องแทนนะครับ แทนที่จะใช้ทั้ง 9 สวิตช์เลยนะครับ จะมาทดสอบที่สวิตช์ช่องที่ 1 ก่อนนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์นะครับ ช่องก็จะแสดงช่องที่เรากดนะครับ ในที่นี้เสียบไปที่ช่องที่ 1 นะครับ แล้วก็หมายเลขของการนับคิวนะครับ
เชิญหมายเลข 1ที่ช่อง 1ค่ะ
ครับ ก็จะมีเสียงออกมาด้วยอย่างนี้นะครับ
เชิญหมายเลข 2ที่ช่อง 1ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองลักต่อไปดูนะครับ ช่องต่อไปครับ
เชิญหมายเลข 3ที่ช่อง 2ค่ะ เชิญหมายเลข 4ที่ช่อง 3ค่ะ เชิญหมายเลข 5ที่ช่อง 4ค่ะ
นี่นะครับ ต่อไปช่อง 5 นะครับ
เชิญหมายเลข 6ที่ช่อง 5ค่ะ
ช่อง 5 ต่อไปช่อง 6 นะครับ
เชิญหมายเลข 7ที่ช่อง 6ค่ะ
ต่อไปช่อง 7 นะครับ
เชิญหมายเลข 8ที่ช่อง 7ค่ะ
ต่อไปช่อง 8 นะครับ
เชิญหมายเลข 9ที่ช่อง 8ค่ะ
และสุดท้ายนะครับช่อง 9 นะครับ ซึ่งเป็นช่องที่ สามารถ ทำได้สูงสุด
เชิญหมายเลข 10ที่ช่อง 9ค่ะ
10 ครับ ครับเครื่องก็จะ
เชิญหมายเลข
นับไปได้ถึง
11ที่ช่อง 9ค่ะ
เครื่องก็จะนับไปถึง 999 นะครับ ถ้าเรากดไปเรื่อยๆนะครับ
เชิญหมายเลข 12ที่ช่อง 9ค่ะ เชิญหมายเลข 13ที่ช่อง 9ค่ะ
ครับ เครื่องก็จะสามารถนับไปได้เรื่อยๆนะครับ จนถึง 999 นะครับ ส่วนการทดสอบสวิตช์รีเซ็ตนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์รีเซ็ตนะครับ เครื่องก็จะเริ่มกลับมาทำงานใหม่เป็น 000 ทั้งหมดนะครับ ดูนะครับ
1
นี่นะครับ